โซโล่ต่อไปโซโล่
โซโล่อยู่แล้วเหรอมันไม่มีแบบคู่เหรอ
ไม่เดี๋ยว
คู่มันจะเท่าไหร่
กูไม่รู้ โอ้ MX เวล6
ไหนมึงรู้ได้ไงว่า F 5 F 6
เก่งอะ
มึงรู้ได้ไง
เก่งไง
เก่ง เก่งแหละ
กูเก่ง
กูได้เป็น
อุ้ยน่าเกลียดเหมือนหน้ามึงเลยอะ
อ้าวไอ้สัสเล่นไง เล่นไง
วิ่ง
วิ่ง
อุ้ยสวย เจอของดี
เอ้ยน้องชายทำอะไรตรงนี้อ่ะพี่ชาย มาทำอะไรตรงนี้อ่ะน้อง
โอ้ยเหี้ย กูเหนื่อยอีก
เรียบร้อยตาย
ไอ้นี่แม่งเลงกู
เรียบร้อยตายตั้งแต่คนแรกเลยเหรอ
ไอ้นี่เลงกูไอ้เหี้ย
โอ้
จบยังอ่ะ
จบแล้ว รอดเยอะมาก
เอ กากไง
โคตรมืด เล่นก็ไม่เป็น
มืด มืดเหี้ยอะไรตัว ต่อไปสองเหี้ยอะไรตัวเดียว
อะไรอะ
เมเกโม
ตายแน่สภาพนี้ตอนนี้มึงอะตายแล้ว
ฮะ
MX แล้ว
MX พ่อมึงสิ ไอ้เหี้ยแม่งเปลี่ยนตัววิสุดท้ายกูเบื่อแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวสวัสดีพี่ชาย
ไม่กูไม่หวัดดีกูยิง
ทำไมวะยิงทำไมวะ
หลงกู
อ้าวอยู่ด้วยอยู่ด้วยอุ้ยอะไรอะ
ของอะ
ลูกสอง เสียงด้านหลังเสียงมาจากด้านหลัง
เสียงกูนี่แหละ
อ๋อเสียงมึงเหรอคิดว่าอะไร เสียงอะไรวะเมื่อกี้ เสียงของอะไรมึงเหรอ มึงทำอะไรโอ้มึงมา หนีแล้ว แล้วมันตามกู
ฮะ
กูตายแล้วสภาพนี้ ยอมเลย
มึงก็ไวเกิน
อะไร ตายไวไปเหรอ
นั่นมึงวิ่งไปถึง3 วิด้วยซ้ำ
กูอีก มันจะรอดยังไงวะเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวมันก็ตายไป กูเชื่อแบบนั้น เหมือนวิ่งไปหามึง
มึงวิ่งมาดิ
<laughs> มามันวิ่งหาเบคอนอยู่
ก็เบคอนน่ะเป็น
ไม่เบคอนอีกตัวนึง
อ๋อ
มันมีของที่ทำให้วิ่งไวไหม
ไม่มี ถ้ามีเกมนี่กูคงเก่งไปนานละ เก่งมากด้วย
คือรอ ถ้ามึงเป็นกูคงตายแต่ต้นเกมอะ
กูไม่เลงมึงหรอกไอ้เหี้ย
ไม่เชื่อ
กูมั่วไอ้กูไปมั่ว กูไม่ใช่มึงสักหน่อยเด็กขี้แค้น
<laughs> ก็กูเจอมึงคนแรกจริงๆนะ
มามึงมาเด็กขี้แค้น
มาแล้วเพื่อน <laughs> เรียบร้อยมันตามมึง
ต้องตามกูดิ
ตายครับตายแพ้
ตายดิ energy หมดอ่ะ อย่างน้อยก็ได้34หรอวะ
ครับ
34คอย นี่มีแบบมีท่ายืนบ่ไอ้สัตว์
ไม่มี
กากไง
มึงใช้คูบาวดี้เหรอเพื่อน
กูไม่ได้ใช้ฮูบอดี้ไอ้เหี้ย
ไม่เชื่อ
เดี๋ยวกูก็เปลี่ยนเนี่ย
นี่การจะเปลี่ยนเป็น MX แน่เลย
ไม่ กูไม่เล่นตัวที่แม่งไรอะไรทำหรอกไอ้เหี้ยตายหมดเลยเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
มันตายหมดเลยอ่ะ มันตาย หลายแท้ของแท้แท้วะเป็นของแท้มันของ
ไอ้เหี้ยคนมันเริ่มเล่นเป็นก็เป็นอย่างนี้อะบอดี้มันเยอะจังวะ โอ้โห
เรียบร้อย
เอ็มเอ็กจ้านี่กูแทบจะร้อง
ขออยู่ด้วยแล้วกันกูได้มีตัวรอ
กูจะวิ่งให้มึงกูจะวิ่งมาให้มันไปหามึง
กูจะวิ่งไปมันไปหามึงเว้ย เสียงอยู่ใกล้ยังวะ
ไม่ไกลอะข้างกูเลย ข้างห้องกูเลยไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ย กูไม่อยู่คนเดียวหรอกไอ้เหี้ย
อะไรมึง
เฮ้ยมันมา หนีก่อนแล้วกันนะ
เกือบ กูเกือบ
กูก็เกือบ
MX ด่านแคบอ่ะ
ด่านโคตรแคบเลยอะ มา โอ้โหแม่งทางตันด้วยกู
มืดชิบหาย
ดีนะที่มันไม่เห็นกูอะ
มันตาบอดไง
ไม่มันหันไปทางอื่นอยู่อะตอนนั้น
ขอบคุณสำหรับเสียงตายเพื่อน ไม่ได้แบบมึง
โหศพเกลื่อนกลาดเลย มาในห้องนี้เยอะจังวะ เดี๋ยวกูต้องหาเพื่อนดีกว่า เดี๋ยวกูตายคนเดียวเหงา
เย็นมาเย็นมาอยู่หลังกู
<laughs> ตายไปสภาพนี้ ขอหาเพื่อนตายด้วยกันนะ เพื่อเอาเพื่อนไปเหยื่อล่อ เออ โอ้พี่ มึงมา กูอยู่ตรงนี้ด้วยกัน โอ้โอ้พี่ชาย ไอ้เหี้ย stamina หมดอี ออกห้องปุ๊บ stamina หมดเลย แล้วคนก็ไม่มีเลย ไอ้เหี้ยกูตายเลยตาย วิ่งไปหามันอีก
ไม่เห็นแม่งตอนแรก
ตายสภาพนี้มึงตายแล้ว ตายตายสภาพนี้ตายไม่มีคนให้รอแล้ว
โอ้ยเหี้ย เรือมันพุ่งได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้คุยเฮ้ยกูลืมมันพุ่งได้
เรียบร้อยตายครับตาย
อย่างน้อยกูก็ได้ตังค์มากกว่ามึงอะ
อ้าว เอฟเอชนะ
มันเก่ง ตัวมันเก่งไอ้เหี้ย
เก่งขึ้น
โกงต่อไปกูได้เป็นละ
ถ้าวิ่งหาจากไหนวะ
หาเอาเอง ไอ้มากิมาโอมากิมา
อ้าว
กระดูกพ่อมึงเนี่ยอยู่ข้างนอกนะ กูเจอกระดูกพ่อมึงข้างนอกด้วยทันไหมฮะ
ฮะ
โดนหมาฆ่าข่มขืนอะ
MX แล้ว
ปัญญาอ่อนแล้ว
MX แล้ว
ปัญญาอ่อนแล้ว ปัญญาอ่อนแล้ว
<laughs> ทำไมวะ แบบเล็กเหรอ
เล็กดิ เล็กเฮียด้วย
โอ้ my god แบบนี้ไม่ได้เลย เออแอบตรงไหนได้เอา
มันไม่มีที่แอบ มันมีกูแอบซุกหัวไว้นานแล้วเอามากี่มาตายห่าแล้ว
อ้าวมาคิมาตายก่อนเพื่อนเลยอ้าวเพื่อนรัก
ไอ้เพื่อนมึง
อ้าวไอ้สัส อยู่ด้วยแล้วกันนะกูจะได้ไม่ต้องตายคนเดียว
มันอยู่ที่ว่ามันตีใครก่อนเลย ถ้ามันตีกูก่อนมันก็ไล่กูแต่ถ้ามันตีมึงก่อนมันก็ไล่มึง
กูเชื่อมันตีมึงก่อนแน่
ตัวมึงใหญ่กว่ากูเว้ยมันแต่ตีมึงก่อนที่บล็อกมึงใหญ่กว่ากู
ทำไมมึงคิดแบบนั้น กูว่าอยู่แล้วล่ะ
Maybe
maybe baby วันมา วันมา อยู่ในท่อแหละ เมื่อกี้มันอยู่ในท่อจริงด้วย เฮ้ยมันไม่เห็นเราไม่เห็นเรา จำ อะไรวะสัญญาณที่เขาบอกให้กระโดดคืออะไร
มันมีเหี้ยอะไรกดมึงก็กดไอ้เหี้ย
ทำไมเขาต้องให้กระโดดด้วยวะ
หรือมึงอยากจะโดนสตันอ่ะ
อ๋อโอเค เจอเปล่าวะ
ชนหน้ากูเลย
สัตว์
อะไร
เจอมันเจอมัน
Good luck
เรียบร้อย
ไหว
กูโดนพุ่งชนตายเลย
แม่
เรียบร้อย
แม่ แม่ แม่ดีจริงๆ
ทำไมวะ
last
คนสุดท้าย หรือว่าเวลาสุดท้ายมันมาแล้วเพื่อน กระโดดมาแล้ว พุ่งแล้วเพื่อนมันพุ่งแล้วมันพุ่งแล้วเพื่อน มันวิ่งตามไปแล้ว เรียบร้อย พุ่งแล้วเพื่อนมันพุ่งมาแล้ว รอดคนเดียวไอ้เหี้ย รอดคนเดียว
โจ๊กมาสเตอร์ไอ้น้อง
เกมนี้มึงเป็นด้วยดิเกมนี้มึงเป็นด้วยดิกูเชื่อว่าถ้ามันเจอกู มัน ถ้ากูอยู่เป็นฝูงมันเจอกูมันลุกเอากูก่อนแน่เลยสภาพนี้
กูตีใครได้กูเอาคนนั้นอ่ะ
กูไม่เชื่อ
เอ้ากูไม่ใช่เด็กขี้แค้นเหมือนมึงสักหน่อยนี่
กูไม่ใช่เด็กขี้แค้น
ไม่มึงเด็กขี้แค้นนะ เด็กกระโปรงขี้แค้น
ทำไมกูว่ายน้ำแล้วไม่เหมือนกูจะจมน้ำวะ
มึงเอาแล้วมาก็ไอ้เกมวิ่งหนีผีมึงจะว่ายน้ำหนีผีไอ้สัส ดู skill กูโอ้โห skin กู goofy มากอะ
โอ้ไฮ ไอ้สัตว์มาหากู มา ไอพี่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 รอผมขอได้ไหมพี่ พี่ผมขอก่อนได้ไหมพี่
ไม่มีวัน
พี่ เดี๋ยวพี่บอกไม่ใช่เด็กขี้แค้นพี่หรอกพี่
ไม่ใช่ไงแต่กูเจอมึงไง
เรื่องผมด่าคนแรกพี่ ผมว่าผมอยู่หลายคนนะ
หลายคนแต่กูตีโดนมึงไง
เรียบร้อยกูตายคนแรกแล้วเพื่อนกูแม่งก็แบบเข้มเลย เม้มปากเลย ไม่พูดอะไรเลย
เว้ยเลยแต่
ไม่พูดอะไรเลยอ่ะเม้มปากเนี่ยมึงอ่ะ
ไม่ปราบมึงตายง่ายกว่านี้อีก
ไอ้ทิ้งไม่ตายง่ายหรอวะ ยี่มันจะตายหมดแบบไม่ได้เว้ย
ไม่หมดไม่หมดไม่ทัน
ไม่เชื่อ เฮ้ย โอ
ไม่ทันเนี่ยบอกแล้วไม่ทัน
้
บอกแล้วไม่ทัน
ทำไมไม่ทันวะ
แต่ก็เหลือคนเดียววะ ไงยังไงบอดี้ไอ้น้อง กูบอดี้ ไอ้ควายกากคณิตศาสตร์ <laughs> กูจำได้เลยฝรั่งไม่เกลียดคณิตไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
เอ้ากูเอาบอดี้ไปเล่นกับฝรั่งไอ้หลังแม่งแพ้กูตลอดไอ้เหี้ยคณิตศาสตร์
เอาไม่ออกเกมเลย
กูได้ละกูเก่ง
ได้เลย ได้ไปแล้ว
กูชนะ
ชนะแล้วออกเลยเหรอ
เออกูไอวูนเลยกูไปแล้วเจอกัน
ไม่ถือว่าชนะนะ